ข้าพเจ้าทรงธรรมเป็นประมุขแห่งนคร มีอักเอกมหาราณีเทวี มีธิดาสาวหัวแก้วหัวแหวนคนหนึ่งชื่อว่าจันทจร นับแต่จันทจรเกิดได้ไงมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เคยเว้าน้ำพอจ้าเทีย แม่เว้าม้วนม้วนเว้าน้ำผู้หญิงนี่เว้าจ้าเว้าจ้าพ่อมาหอดผู้ชายเด็กน้อยก็บ่เว้าหยังหน้าบูดอึ้งตึงปานนากองเพ่นปิ้นหลังใส่ปันปิ้งปลา โยกหน้าโยกหลังปันรถติดตมคันสิเว้าก็พอขึ้นยากหลาย เว้าจังไดก่อนมื้อนี้โอ้ยน้องออกมาหาอายจะข้าวเนี่ย
เสด็จพี่ เทวีถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
เออความสุขมีแก่เจ้าเมียมิงเสน่หาอ้ายนี่เป็นพระราชานางปองเป็นเจ้า ปรึกษามเหสีเงา จันทจรลูกอ่อนบ่จ่าปากเว้าน้ำเจ้าพอสิวาใดเมียเอ้ยอยากเป็นบ้า
เสด็จพี่ในเรื่องนี้น้องกุมอยู่ภายในใจ แต่บ่ปราศัยเรื่องใดให้ชายหู มาอดสู่ใจเดมเหสีแทบเป็นบ้าปวง ประชาชนทางปวงไปทางใดเพิ่นกะเบาจ่าตานสาวานาง จันทจรภูลาบดปากจาน้ำหมูผู้ชายหลาย
มันแปลกอยู่เด้น้อง
เกิดมาสร้างผู้ชายหนักบ่หัก อะไรใด ว่าจังสีเดเสด็จพี่
ว่าจังไดน้อง
สั่งสร้างคักจำชาติใดแต่ชาติก่อน
โอ้ พ่อนี่หรือพญาพรหมทัตนี่ก็อยู่ในศีลกินในธรรมเป็นคนอุปถัมภ์พระอุปถัมภ์วัดว่าไปไสพอนี่บ่เคยตัวเป็นอุปถัมภ์โพแก่พระศาสนามาตลอดบ่เคยด่าลูกหลานเมียลูกเป็นหยังแกบ่เว้าโอ้พี่ภูมิใจน้องเอ้ย
เสด็จพี่ เอาจังสีซาเอาน้ำกุนไว้ในเอาน้ำใสไว้นอก
มันคุณมาโดนแล้ว
เสด็จพี่นะคอยพูดคอยจาว่าจันทจรนั่นบางที่อาจจะเว้ากับเสด็จพี่ก็เป็นได้เด้
ไอ้ถามแล้วปิ้นหลังใส่ปิ้นลิ้นเลย
เอ้าถามมือว่านนี่ก็คือมือว่าน
โอ้ยตาตีปองกองปันตาเว้น
ถามมือนี่ก็คือมือนี่คนเฮานั่น มันก็นี่คือมือใจดีบ่ใจดีเด้เสด็จพี่
เอาจังสี่เศร้าอายว่ามันสิบ่จบเรียงเล่ามันสิเบิดก่อนเวลา
เอาจังไดเพคะเสด็จพี่
ให้เอิ้นเสนาให้เสนาเนี่ยไปตีข้องลองเปล่าคนลอยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองคันผู้ใดมาเว้ากับจันทจร
โอ้
เสด็จพีหรือผัวของเจ้าสิยกศิลาสมบัติให้นางเมือง
เอาจังสันบ่เสด็จพี่
ย่ายพี่นี่ยุ่งน้ำตัวให้น้องเป็นผู้จัดการเด้อ
เพคะเสด็จพี่
มี มีบอเสนาเดี๋ยวจะค้นบอ
มากมายเหลือล้นนางสนมหลอมเสนาหน่อยไง
เสียงหยังตึงตัง
ได้ยินเสียงเรียกเอิญมาเดี๋ยวนี้อย่าอยู่นาน ไทยคุณสนม
ตึงตังตึงตังน้อยกระเทียงติงตังกระติงตังติงตังน้อยกระเทียงติงตังติงตังติงตังน้อยกระเทียงติงตากระติงตังติงตา
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เสด็จพี่อย่าไปไทยร้อนเพคะ แต่เทวีนั่นยังไม่ซีเรียสเลย
โอ้ยลูกบ่นั่งยังให้โยเกโยเกเก
อ๋อ พ่อจ๋าพ่อจ๋า
นั่งลงในเพียงบอกเขาเล่าสิคือเอาว่าเงินเดือนอ่ะ
เรียกเหรียญมาเลย
ที่เอาว่าเงินเดือนอ่ะ
เอาค่ะ
พูดกับพระราชาพูดจังซี่ดิโอ้ยทหารนี่ก็ทหาร
อ่ะ เอาอย่างค่ะ
อย่าซาเล่าถอ
ผมผม
เราเป็นน่ะพ่อขุนขุนเก่าแก่
อัน
ยามเทวีบ่ค่อยสบายใจก็มีเล่านี่ล่ะผ้ารองผ้าล่ำ
โอ้ มีมองดีอยู่ติ
เออดีตัวมีการร้องการล่ำมันก็สดชื่นตัวเสด็จพี่
เออนี่ล่ะคนเอ้ย เฮานี่มีการฮ้อนนอนในเฮือนบ่เป็นตาอยู่พมมาทัดได้แต่หดขี้คู่เหลือใจแท้หากแม่นคุณ
จ้า
จันทจรลูกหลาบ่เว้าต่อจ่าดอมเกิดเป็นองค์พญาศรีว่าจ่าจังไดเจ้า
โอ
ท่าน้ขุนมาเมื่อนี้อยากให้เดินทางเข้าไปหลายหัวเมืองได้ยินบ่
ยินค่ะ
ได้ยินบ่
ได้ยินค่ะป้าตาโถ
เสด็จพี่ พระไทยเย็นไว้เดี๋ยวเทวีจะจัดการเอง
มาคือซบให้แท้ ป่านงัวแม่ลูกอ่อนโดดเว้ยหามึงไง
พ่อคุณ พ่อขุนเวียงเอ๋ย เดี๋ยวนี้มีการฮอนทั้งบังหลวงกวงไง
ครับ
พระไทย อ่อนคือไฟ ใจเย็นคือแม่นี่สิจ่าเบาสู่ฟังจังสี่เด้อพอเราเป็นคนใจฮ้อน
จ้า ผมบ่ถือคนดอก
เดี๋ยวนี้จันทจรเกิดมาบ่ปากเบานำผู้ใดจักเทือ
อ่า
นอกจากแม่ผู้เลี้ยงจังจ่าเบาปากดอม พ่อนี่เพิ่นว่าอยากให้เจ้าไปตีข้องล่องเปล่าคนลอยเอ็ดเจ็ดหัวมือ
จ้า
ขั้นชายใดมาบอกกับจันทจร จันทจรเว้าน้ำใดสิยกให้คล้องเมืองบ้านสันเด้
โอ จะให้เป็นลูกเขย
จ้า
โอ้เดี๋ยวนี้นางบ่ปากน้ำพอปากน้ำตั้งแต่แม่
แม่แล้ว
ผู้ชายเด็กน้อยหัวทอปูมือนี่ก็บ่ยอมปากพอก็เลยศูนย์สติ
แม่
มื้อนี้ให้ข้าน้อยไปตีข้องร่องเป่าคนเลยเจ็ดหัวเมืองบ่เรียกสั้นบรรณาบ่เรียกสั้นปฐมมัธยมจุฬา
แม่ แม่ บอขาหักขาหันหูหนาตาเทือนหูหนวกตาบอดก็บ่เป็นหยัง
อ่าไป
ขอแต่ว่ามาไปเดี๋ยวนี้เลย
ไปเดี๋ยวนี้ที่
เดี๋ยวนี้เลย
ข้าน้อยไปไปกันนะ
ยัง
ไปกันนะ
ไปโอ้ยเนาะนี่ละเทวีกับว่าอยู่ในน้ำพอคุณเวียงนี่ละเสด็จพี่ เสด็จพี่ในใจฮ้อนเข้าใจบ่
พี่นี่เป็นคนรักลูกรักเมียรักครอบครัว เหตุผลก็คือเหตุผลสิ่งใดไม่มีความงามพี่ก็มอบให้เทวี ตราบใดที่นั่งจันทจรบ่เว้ากับผู้ชายหรือบ่พอดิอย่าให้พบหน้าพี่อีกพี่ที่สั่งเอาไปขังไว้ในคุกห้องขี้ไก่บ่ให้กินข้าวบ่ให้กินน้ำ
ยาวสักนั้นเสด็จพี่บ่เอาถึงปานนั้น
ห้ามเยี่ยม
ให้ชายต่างเมืองมาก่อนบางที่บุญวาสนานางนี้อาจนางสิเว้ากับเพิ่นก็เป็นได้เสด็จพี่เข้าพักเถอะ จ้า
เหตุผลของอ้ายนี่มันบ่เป็นจริงแล้วให้น้องรับผิดชอบเด้อ
แก่นตะจอนางลาบ่เคยจะว่าตอง
พ่อกับลูกบ่เคยเว้ากันดีจ้า
แม่นแม่บ้านแม่ขอให้ฝากน้ำพ่อเจ้าอย่ามา
ลูกบ่เว้าพ่อผัดให้
เบากะสร้างตา
เสียงมาแล้วบาดนี้
แม่ของนาง แม่ของนางบ่เคย เห็นบ่เคยพอง ใจผู้ชายบ่สาดซึ้ง ลูกนี่เห็นแล้วจือจำมา ฮอดมือนี้ผู้ชายนั่น จึงได้สร้าง คำผู้ชายน้อเคยเว้า สิขันตายน้ำ สิขันตายน้ำกันบ่ผ่านแปร
เป็นกระจ
นอเป็นเอ้
อย่างน้อพึมพำอยู่ในห้องผู้เดียว
ลืมหัวคำเว้า ไว้ใจชาย นั่นบ่เที่ยงธรรม ใจผู้ชายบ่มั่นแก่นลูกนี่จำจือได้ ข้าวไฟใหม่ ลูกบ่ ลืมเฮ้ยนี่ดอก แม่จ๋า
ลา เราอย่างพุ่มพุ่มมาผู้เดียวลูก
แม่แม่เบิ้นแม่ขอกระสังเจ้าบ่ขอเว้ากับผู้ชายแม่จ๋าได้ยินเว้าลูกเว้าอยู่ในใจบ่แม่ แม่น่ะแม่นแล้วแม่หักเพิ่นเนาะลูกบ่หักดอกลูกสิบ่เว้านำผู้ชายอีกดอกแม่
จอน
ลูกน่ะแม่บ่รู้ดอกว่าลูกน่ะตายมาศาสตร์หนึ่งแล้วเด้แม่
จันทจรเลย พระคุณของพ่อแม่เลี้ยงเพียงพ่อแม่บ่มีสองได้ลูก
กะพระคุณเจ้าก็ยกขึ้นไว้ละแม
พ่อแม่ประคองหักตั้งแต่ยังในท้อง
่
โลกยังยองสองบูชาวาวาเป็นพระพ่อมันสูงคา ลูกอยากหารกาวเว้าจาตานบ่แม่นของ
แม่นสิขาให้ตายก็บ่ขอเว้ากับเจ้าหักแม่นใช่แม่ ขากะสร้างตายก็ตายคือเก่าบ่ย่าน
เทวีนางตั้งลูกป่อจิตกะเจ้าใจแม่อ่อน จันทจรฟังแม่ก่อน ลูกอย่าบ่นอย่าเล่าคำเว้าบ่แม่นของ
อันอื่นลูกเฮ็ดหมดแม
ลูกกะเป้าว่าถูกต้องมองพอไปทางผิดคิดไปทางอนาคตมันมืดมนจนให้
่ อันอื่นลูกเฮ็ดได้หมด
แม่สิดีหรือไง แม่สิดีหรือไงบิดามารดาผู้เลี้ยงใหญ่ ลูกควรเอาใจใส่ บูชา นอกาไป ละไม เบาบ่แม่นคน เฮอเออ เออเออ ยลูกแม่เอ๋
แม่
ย
แม่นตัวสิขากระตาย
จันจรเอ้ย ฟังแม่เบาเจ้าอย่าเว้าแต่ความเก่า แม่มีความสิบอกเราอีกเจ็ดวันข้างหน้าสิมีเรื่องที่มึง พ่อเจ้าไปตีคองเช้าละเอ็ดเจ็ดหัวมึงไม่เจ้า เรียกเบิงบางที่ถูกใจไผลูกก็ต้องปากเบาจาตานต่อเขาคันบ่พอใจเอาแล้วแต่ใจของเจ้าไปลูกลาแม่สิพาไปพัก
บ่อยากไกลซะแล้วเวลามาไหลออกมาเด้อบ่อยากไกลจากพี่น้องงานหน้าสิต่อก่อนพอสิว่าหลวงพ่อว่าสิมาทำพิธีหมอลำลำเรื่องนี้ว่าสิลำเสียงสินไส้ว่าสิลำลีลาวดีต่อผมดิ
เอา
บ่ทันเมียฮอดบ้านเป่าใส่เมืองผู้สาวทางสียาวจากคืน
ฟาดโทษพระเอกจะมามันเดี๋ยวเอาเอาเอาปรับก็ไม่ใกล้พระเอกก็ว่ากิจย่ำหลวงพ่อมาสัญญาณเด้อสิได้เศร้า มัน
เตยว่าสัน
เอาว่าเต้ยมามาสรุปจังหน่อยมันจะสิได้ความรู้พอดีว่าละกิจกับมาเล่นสาวเขาสิมีคาถาเด้เสกใส่ขั้นใด เสกใส่หมอนบนนี้มันมวนเด้ ฮะ เอาบ่คุณหมอลำบ่อยากเศร้าจังไม่ได้เพราะว่าถ่ายหนังได้อยู่นี่กำลังถ่ายหนังอยู่ได้
เป็นประกาศเลยแม่ <laughs> ลุงจังฟัง
เอาเสกคาถาใส่ขั้นใดก็หมอในฝุ่นฟังจักบาทสมมุติ เสกคาถาใส่ขั้นใดแล้วกันล่ามั้ง